ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ส่งกำลังใจให้กับน้องเอิญสาวน้อยดีกรีนักร้องประจำโรงเรียน วันนี้น้องเอิญจะสามารถโค่นแชมป์อย่างบาสคว้าชัยนำเงินไปเป็นทุนการศึกษาได้อย่างที่หวังหรือไม่
กิจกรรมการร้องเพลงไม่ใช่กิจกรรมส่วนตัวของหนูแล้วแหละมันเป็นกิจกรรมในครอบครัวเลยถูกต้องไหม
ค่ะ
เริ่มจับกลุ่มกันร้องเพลงตั้งแต่หนูอายุเท่าไหร่อะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะหนูก็เห็นพี่ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กพ่อก็ร้องให้ฟัง
แล้วก็ร้องกันในบ้านอย่างนั้นอะ
ใช่ค่ะ
เออเออ
ส่วนมากพี่จะชอบดีดกีตาร์หนูก็จะไปนั่งฟังแล้วก็ร้องตามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อมันก็เป็นกิจกรรมกล่อมข้างห้องไป
<laughs> ใช่
เออเออเออ
บางทีข้างห้องเขาอาจจะรำคาญหนูก็ได้ค่ะ
เออเห็นเขาไม่เห็นออกมานั่งฟังกันเลยนะเขาไปทำงานกันอยู่เออแล้วก็หาเงินไปด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
เรียนดีกิจกรรมเด่นแล้วก็หาเงินเป็นซะด้วยนี่เวลาไปรับงานเนี่ยรับงานร้องเพลงแบบไหนคะ
เวลามีงานบวชงานแต่งหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็
อืม
ก็จะเป็นคนรู้จักกันนี่แหละค่ะเขาเห็นว่าร้องเพลงเพราะเขาก็จ้างไปร้องบ้างหรือว่า
อืม
มีแบบ พี่ๆที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยค่ะเขาก็ชวนไปค่ะก็ไปร้องกับเขาใช่ค่ะ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อรับงานบ่อยไหมคะ
อาทิตย์หนึ่งก็ สามสี่วันได้ค่ะ
เงินที่ได้มาก็เอาเป็นค่าใช้จ่ายของตัวเอง
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ขอเงินคุณพ่อคุณแม่มาปีนึงแล้ว
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ไม่ได้ขอเพราะว่าเวลาคุณพ่อเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็จะบ่นว่าเหนื่อยเราก็เห็นในงานที่คุณพ่อทำอะค่ะ
อืมอืม
ว่ามันต้องตากแดดหนูก็อยากจะช่วยแบ่งเบาตรงนี้ด้วยค่ะ
อืมอืมอืมมีหนี้ก้อนหนึ่งซึ่งครอบครัวมีอยู่
ใช่ค่ะ
และหนูก็มีโอกาสได้รวบรวมเงิน กับพี่ๆกับพี่ชายกับคนในบ้านกับคุณพ่อคุณแม่ปิดหนี้ก้อนนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
หนี้ก้อนนี้มีอยู่เท่าไหร่ครับตอนนั้น
นี่ก้อนนี้ก็ห้าหมื่นค่ะ
มีโอกาสได้ไปปิดจนจบ ร่วมกับครอบครัววันนั้นรู้สึกยังไงฮะ
ก็รู้สึกรู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะที่เราอายุแค่นี้ใช่ไหมคะหนูก็ ทำมาหนูให้เขาเขาก็ยิ้มคุณพ่อก็ดีใจวันที่ให้อย่างเงี้ยค่ะหนูก็
อ่าฮะ
ก็ดีใจวันนั้นก็แอบร้องไห้นิดหน่อยเขาก็บอกกับเราตลอดว่าภูมิใจค่ะ
เออเออเออร้องไห้วันนั้นคือร้องไห้ดีใจที่หนี้หมดหรือว่าร้องไห้เสียดายตังค์คะ
ร้องไห้ดีใจที่หนี้หมดค่ะ
อ๋อพ่อจ๋าคุยกับคุณพ่อหน่อยครับ โอ้พ่อวันนั้นงอหนี้ห้าหมื่นเนี่ยมีมานานแค่ไหนแล้วพ่อจ๋า
ก็ประมาณ สามสี่ ปีครับ
สามสี่ปีใช้เท่าไหร่มันไม่ยุบลงสักที
ครับ กองทุนหมู่บ้านก็ใช้แล้วก็กู้ใช้แล้วก็กู้อย่างนี้ครับ
อ่าอ่ามันวนเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่มันวนครับ
อ่าอ่าวันนั้นพอได้ปิดหมดโดยมีลูกสาวเป็นหนึ่งในหนึ่งใน
ก็เพิ่งจะปิดหมดปีกายนี่แหละครับ
เออเป็นไง
ก็ลูกลูกช่วยด้วยก็
เออ
ดีใจด้วยครับ
ภูมิใจไหมลูกสาวคนนี้
ภูมิใจครับ
อยากจะบอกอะไรกับลูกสาวไหมฮะวันนี้ก็มาสู้เพื่อ
สู้ๆลูกสู้ๆ
เออขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ช่วงสุดท้ายของการเรียนม หก แล้วถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงช่วงนี้เข้มข้นไหม
ก็เข้มข้นก็หนักหน่อยค่ะ เพราะว่ากิจกรรมหนูก็เยอะค่ะ
เออตอนนี้ความฝันคือคณะดนตรีและการแสดง
ค่ะ
ถ้าเข้าคณะนี้ได้ค่าใช้จ่ายอะไรที่รออยู่บ้าง
ก็ค่าเทอมก็เท่าที่ดูมานะคะ ก็สามหมื่นค่ะ เทอมละสามหมื่น
อ่าไหนจะชุดนักศึกษาอีก
ใช่ค่ะ
ห้าหมื่นพอไหม
ห้าหมื่นก็ถ้าเทอมหนึ่งก็พออยู่ค่ะ
อ้าวถ้าใครเรียนตลอดรอดฝั่งล่ะ
สักสามแสนก็ได้ค่ะ
สามแสนก็ได้นะมีสิทธิที่จะฝันแล้วก็มีสิทธิที่จะสู้เช่นเดียวกัน
<laughs> ค่ะ
อ่าถามหน่อยทุกวันนี้ที่ต้องทำอย่างเงี้ยเรียนไปด้วยตอนเย็นต้องไปช่วยแม่ขายของด้วยต้องไปรับงานร้องเพลงด้วยเหนื่อยไหม
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าก็ทำยังไงได้คะก็ต้องก็ต้องทำอะค่ะ เพราะว่าก็เห็นพ่อเหนื่อยก็ก็ไม่อยากให้เหนื่อย เพราะว่ามีพี่ชายอยู่คนเดียว พี่ชายก็มีครอบครัวก็เหลือแค่หนูคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็เลยช่วยตรงนี้ด้วยค่ะ ก็ก็สู้ค่ะ
สู้ไปด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ปรบมือให้หน่อยเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเป็นไงครับน้องเวียงครับ
ได้ฟังเรื่องราวแล้วก็เวียงคิดถึงตอนที่ตัวเองยังเรียนอยู่ตอนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมัยนั้นก็เวียงเป็นแดนเซอร์ด้วยพี่แฟรงค์แล้วก็ไปร้องเพลงเพื่อที่จะหาเงินส่งตัวเองเรียน แล้วก็ช่วยพ่อกับแม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราเข้าใจเลยค่ะ เข้าใจความรู้สึกว่าคนที่ไม่มีก็คือไม่มีเลยนะคะพี่แฟรงค์เวลาเราไปขอเงินแม่ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แม่บอกว่าไม่มีนะอะไรเงี้ยมัน
มันคือไม่มี
มันมันคือไม่มี เราก็รู้สึกว่าอ่ะบ่ขอก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวหาเองก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มองเห็นน้องก็รู้สึกว่าอยากส่งกำลังใจแล้วก็อยากส่งพลังให้กับน้องเอิญว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ที่ดีแล้ว
อืม
เป็นกำลังใจให้อีหล่าแล้วก็ถ้ามีโอกาสสิแวะไปไปกินข้าวแล้วก็ไปอุดหนุนเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออเราก็จะไปถูกไหมอยู่แถวไหนอยู่แถวไหนร้านแม่อยู่ไหนนะ
ร้านแม่อยู่ที่ดอนนุ่นค่ะ ก็คือศรีราชาค่ะ
อ่าเรานุ่นศรีราชาเอาล่ะวันนี้พร้อมสู้ไหมคะ
พร้อมค่ะ
เอาล่ะมีสิทธิฝันแล้วก็มีสิทธิสู้เช่นเดียวกันขอหนึ่งเพลงเพื่อสู้บนเส้นทางดวลเพลงครับนั่นก็คือเพลง
ถนนคนฝันค่ะ
จากน้องเอิญครับ
นานนานที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียวภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟเมืองไม่อมหลับ สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน บอกเข้าใจให้ยืนตั้งรัก แม้ความจริงเฝ้าแต่นับคำว่าผิดหวัง ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง คว้างดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจรดเย็นต้องเป็นคนมีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนแค่เพียงเสียงเพลง วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหง ได้แต่บอกใจตัวเองไม่ให้หยุดฝัน ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง คว้างดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจรดเย็นต้องเป็นคนมีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนแค่เพียงเสียงเพลง วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหง ได้แต่บอกใจตัวเองไม่ให้หยุดฝัน ขอบคุณค่ะ
เลยครับผม เชิญค่ะเป็นไงครับพี่เวียง
ก็สมกับที่น้องเอิญชอบชอบร้องเพลงนะคะ ได้ฟังเพลงแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความ ความเหงาความคิดถึงอะไรอยู่ในนั้นด้วย ก็ ดีมากๆค่ะก็อยากส่งกำลังใจให้น้องเอิญไม่ว่าจะผลออกมาเป็นยังไงพี่เวียงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่พี่ครับ
วันนี้ฟังเสียงพูด ยังไงเสียงร้องก็อย่างนั้นมีพลังเสียงแก้วเสียงดีต้นทุนดีมากแล้วก็การเล่าเรื่องวิธีการเล่าเรื่องเล่าอย่างผ่อนคลายเล่าอย่างตั้งสติทั้งๆที่ใจนี่ก็สั่น <laughs> ผมผมรู้สึกแบบนั้นแล้วก็เขาเหมือนใช้ประสบการณ์ตัวเองจากเวทีโรงเรียนหรือเวทีไหนๆที่เขาได้ขึ้นมามาควบคุมสติตัวเองวันนี้นะครับวันนี้เส้นเสียงสมบูรณ์แต่มันเหมือนขาดรายละเอียดบางอย่างไปอย่างเช่นคำที่จะเน้น บางคำหรือแม้กระทั่งตัวสะกดตัวงองูบางคำมันก็หายไปอย่างเงี้ยครับที่เหลือก็คือแบบดีเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ชมพู่ค่ะ
น้องเอิญนะคะวัยใสวัยกำลังน่ารักเลยนะคะเป็นเด็กกิจกรรมอีกทำกิจกรรมในโรงเรียนแล้วก็มีไปเป็นนักร้องงานเลี้ยงอีกได้รายได้เหมือนพี่ไม่มีผิดเลยลูกมันได้รายได้จริงๆนะมันได้ทิปได้อะไรอย่างเงี้ยบางคืนบางคืนยังไม่ได้ไม่ได้นะ ก็ไม่ได้เลย ทีแขกไม่ให้เลย แต่ถ้าได้มันก็ได้
แต่ถ้าวันไม่ได้คือไม่ได้เลย
เออ ไม่ได้เลยอย่างไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
เออ เราน้องเขาไปปิดหนี้พ่อเราเอาเงินทิปที่ได้ไปทำอะไร
เอาไปซื้อเครื่องสำอางเที่ยวสิคุณอะไรอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคขอโทษขอโทษ
บ้าเหรอเออคิดไม่ทัน
ขอโทษขอโทษขอโทษที่ส่งไปไม่มีอะไร
โอเคข้ามไปข้ามไปแล้วก็ฟังจากเสียงต้นทุนเสียงดีมากแก้วเสียงไพเราะมากๆแต่ด้วยวัยสิบเจ็ดพี่อาจจะบอกว่าความละเอียดของเพลงเพลงนี้บางท่อนลูกคงลูกคอเงี้ยพี่ตั๊กแตนเขาทำไว้ซะเนียนกริบเลยเนาะเราอาจจะอยากได้แบบมากกว่านี้อีกนิดนึงแต่พี่เชื่อเลยว่าหนูยังพัฒนาการเป็นแบบนักร้องที่ดีได้อีกมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังเนื้อเสียงหรือว่าลูกเอื้อนที่แบบจะละเอียดในอนาคตวันนี้ก็ทำได้ดีค่ะเดี๋ยวรอฟังคะแนนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณสลายครับเชิญครับ
สิ่งที่ครูประทับใจเรื่องแรกก็คือเห็นความเป็นผู้ใหญ่ ในวัยเด็กของน้องเอิญ มีส่วนร่วมกับ การรับรู้ปัญหาครอบครัวแล้วก็ช่วยกันแก้ไขเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดเลยลูก ส่วนการร้องเพลงนี่ มันก็อาจจะสะท้อนกลับไปสู่การดำเนินชีวิตอีกเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้สิ่งที่เอิญทำได้ดีก็คือความเป็นธรรมชาติเอาเสียงพูดมาใช้ในการร้องได้ดี อารมณ์เพลงก็มา แต่ว่ามันขาดรายละเอียด มันมักจะเกิดขึ้นกับคนเก่ง เข้าใจเร็วแล้วก็ร้องทับ หรือมาร้องในแบบตัวเองแต่ไม่ละเอียด
อืม
และก็ติด ติดวิธีของตัวเอง
อืม
แต่พอมาร้องในโหมดของการแข่งขัน เขาต้องการความเป๊ะลูก เพราะฉะนั้นการฝึก ไม่ว่าวิชาชีวิตหรือวิชาร้องเพลงก็เหมือนกันมันต้องรู้จักใจดำกับตัวเอง ใจดำอย่าอย่าให้คะแนนเต็มตัวเองเร็วนัก
อืม
แค่นี้ไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้ไง
อืม
ก็เหมือนเวลาไม่มีเงินคือไม่มีคือไม่มี
อืมอืมอืม
ทีนี้มันก็ย้อนกลับไปที่ชีวิตเหมือนกันลูกถ้าเราไม่ละเอียดกับมันมันก็ไม่ละเอียดกับเรา ร้องเพลงเป็นแบบนั้นเลยมันมีหลายจุดที่ไม่ละเอียดน่าเสียดายอยู่แต่ภาพรวมร้องไว้ดีครับเราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
บ
ถึงคิวของแชมป์หกสมัย บาสครูอาสาจากอุดรธานี วันนี้เขาจะผ่านด่านคู่ท้าดวลอย่างน้องเอิญเพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้อีกสมัยหรือไม่ มาเอาใจเชียร์บาสกันครับ
โอ้ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยอ่ะเงินสะสมเยอะมากเลยวันนี้บอกว่าเตรียมเพลงนี้มาเพื่อมอบให้กับคนพิเศษคนหนึ่งคนคนนั้นคือใคร
อยากมอบพิเศษให้กับคุณแม่นะครับ แม่ของผมเอง ในสิ่งที่
อืม
เจ้าของเคยเฮ็ดผ่านมานะครับ สิ่งที่บ่ดีนะครับ ขออนุญาตส่งไปถึงคุณแม่ผ่านทางเพลงนี้ครับ
อืมอืมตอนที่เราดื้อๆเป็นเด็กเกเรเนี่ย
แม่นครับ
เอ่อทำอะไรให้แม่เสียใจบ้าง
นับไม่ถ้วนครับ เยอะมาก จริง ๆ คือคนอื่น ๆ อาจจะมองว่า โอ้ บาสมันดี มันอย่างงั้นอย่างงี้ในหลายๆอย่าง
มันเรียบร้อยเหมือนที่เวียงเห็นอะไรอย่างงี้
ใช่ครับเหมือนที่พี่เวียงเห็น จริง ๆ แล้วผมเป็นคนที่คนหนึ่งแหละที่ดื้อสุด ๆ แม่ก็เสียใจในหลาย ๆ อย่างครับ เจอปัญหาอะไรมาก็ตกไปอยู่ที่แม่หลายเรื่องมาก แม่ก็เป็นคนที่จะ
แก้ปัญหาให้
บางอย่างแม่รับผิดชอบแทนเราด้วย
วันนี้มากับเพลง
สัญญาน้ำตาแม่ครับ
เชิญฟังครับ
คือจังบาปที่สร้างสูบยา เข้ามาย้ำใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ ต้องยากนำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็นจักที เห็นลูกไทยบ้านเพื่อนดีแต่ลูกแม่ตี บ่เข้าทาง เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บักคำผ่านที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแลบักโตปัญหาคนเดิมสิเป็นคนดี ละเด้ออีแม่สิตั้งใจลบเพชรที่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่ เสียใจ น้ำนมแม่เลี้ยงมาผ้าใหญ่ ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา เหตุให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา ที่ลูกชายก่อไว้ ลูกไทยบ้านหาเงินให้แม่ แต่ลูกหา แต่เรื่องให้ใหญ่จนมาเรียกคนบ่ได้ ยังพอกำกา เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตาคือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บักคำพานที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแลบักโตปัญหาคนเดิมสิเป็นคนดี ละได้แม่สิตั้งใจลบเพชรที่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่ เสียใจ ขอสัญญากับน้ำตาแม่ ว่าต่อไปนี้ลูกสิตั้งใจ สิเฮ็ดโต เป็นคน ดี
ขอบคุณครับ
บาสครับผม อู้ โล่ง
ลงมาครับ
อยากบอกอะไรกับแม่บ้าง
อยากกอดแม่ครับ ขออนุญาตกอดพี่แฟรงค์แทนนะ
อ่าได้ได้ อยากบอกอะไรกับแม่บ้าง
ก็ อยากพูดสักนิดหนึ่งนะครับ แม่เป็นคนที่ตั้งความหวังกับผมสูงมาก ในทุกเรื่อง แต่ผมก็อยากบอกแม่ในวันนี้ว่าผมเสียใจมาก ในที่ผ่านมา ในที่ผ่านมาทุกอย่าง ที่ผมได้ทำให้แม่ ต้องเสียใจ แม่ต้องรับภาระแทนหลายอย่างมาก แต่วันนี้ผมขอสัญญา ไม่ใช่แค่ด้วยน้ำตาแม่ แต่ด้วยน้ำตาของผมคนนี้ก่อน ผมสัญญาว่าผมจะทำให้ แม่ไม่ต้องเสียใจอีก และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ผมจะรับผิดชอบ แล้วก็ จัดการให้ทุกอย่างเพื่อที่แม่จะมีความสุข ในชีวิต ให้แม่ดีใจที่มีลูกชายคนนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเป็นไงพี่เวียงครับ
รู้สึกว่า จากที่เคยเห็นน้อง เป็นเด็กน้อย น้องก็เว้าตลอดว่าผมเป็นเด็กเกเรอิหยังแต่ว่าวันนี้มันอยากจะบอกทุกคนว่า เขาอาจจะมีมุมของเขาในแบบนั้นแต่ว่า น้องบาส บักหลาเป็นคนดีของเอื้อยแล้วก็เป็นคนดีของทุกคนของหมู่ สิ่งที่บักหลากำลังเฮ็ดก็คือเป็นสิ่งที่ดีแล้วเอื้อยเป็นกำลังใจให้บักหลาสู้ต่อไป
ขอบคุณครับเอ๋
ครับ
เป็นไงครับพี่พีครับ
เพลงที่แทนคำสารภาพอะ
อืมอืมอืม
มันโหด มันโหดมากกับการแข่งขัน
<laughs>
นะครับแล้วก็วันนี้บาสก็สามารถควบคุมอะไรหลายๆอย่างได้ในการร้องแล้วก็มันก็ถือว่า บาสทำออกมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เวทีนี้คือเวทีที่แม่จะรับรู้ได้ถึงความตั้งใจของบาสแล้วก็แม่ก็คงจะ ไม่อยากจะคาดหวังอะไรกับลูกหรอกนอกจากอยากจะให้ลูกเป็นคนดี ต่อให้ไม่มีเงินสักบาทมายื่นให้แม่ให้พ่อเนี่ย ขอให้ลูก ลูกจะดีจะเร็วนั่นก็คือแม่ นะครับ ก็เอาใจช่วยบาสวันนี้ทำได้ดีครับ
ครับพี่ผู้ครับ
ครับ
เออรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจจังเลยค่ะวันนี้ คุณบาสไม่ต้องเสียใจเลยนะ เพราะว่าอดีตที่มันผ่านมามันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้อยู่แล้ว แล้วมันไม่มีอะไรสายเกินไปตราบใดที่คนที่เราอยากให้เขาเห็นความดีของเราเขายังมีลมหายใจอยู่ อิ่มใจจริง ๆ แล้วก็อิ่มใจกับเรื่องของเพลงด้วย ตอนแรกลุ้นว่าพอมีพื้นหลังเรื่องของแม่แบบนี้ แล้วก็ร้องเพลงสัญญาน้ำตาแม่อีก แล้วเนื้อหาคนเขียนเขาก็ขยี้ไว้ซะโอ้ย มันเศร้าซะเหลือเกิน กลัวว่าจะร้องไม่จบ กลัวมันจะมีน้ำตาสะอึกสะอื้นแล้วก็หยุดร้องกลางคันจังเลย แต่ต้องยอมรับว่าสมาธิดีมากค่ะทำได้ดีมากๆกับเพลงนี้ แล้วอารมณ์ของเพลงก็มาขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอค่ะ
เอ้
ขอบคุณครับ
ย นี่นี่ ใช่ครับคุณสลาครับ
เพลงสัญญาน้ำตาแม่นี่เป็นเพลงที่เขียนขึ้นในช่วงวันแม่ แต่ว่าในวันที่ครูเขียนเพลงนี้เนี่ยมันมีภาพของแม่เหมือนกัน แต่ว่าครูเขียนเพลงนี้ในวันที่แม่จากไปหลายปีมากนะ คือภาพของแม่คือ วันที่พี่ชายบวช ครูก็เป็นน้องและก็เป็นลูกของแม่ก็ก็อยู่ในขบวนแห่นั่นแหละแต่ครูครูเห็นความสุขของแม่ อุ้มผ้าไตรแล้วก็ไปยืนไปยืน ทางอีสานก็เรียกว่าแง่งลูกชายนะโอ้ยอย่างเงี้ย มันมีภาพนั้นอยู่ในหัว และครูก็พยายามแต่งเพลงนี้ออกมานะ ที่เล่าตรงนี้เพราะไม่อยากให้บาสได้ไปไปโทษตัวเองมากเกินไปลูกในเรื่องที่มันผ่านมา จริงๆความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยแค่ลูกสำนึกเนี่ยมันอภัยจบแล้วนะ
อืมอืม
อภัยจบแล้วลูก ครูกล้าพูดเพราะว่า เคยเป็นลูก <laughs> เคยเป็นพ่อและวันนี้เป็นคุณตาแล้ว สิ่งที่อยากได้ที่สุดจากลูกคือหนึ่งอยากให้ปลอดภัย สองอยากให้มีความสุข วันนี้บาสมีความสุขไหม บาสมีความสุขนั่นแหละคือรางวัลที่แม่ อยากได้จากบาสที่สุดลูก มันอย่าไปโทษตัวเอง ส่วนการร้องเพลง มันดีหมดเลยทั้งการออกเสียงและอารมณ์ แต่ว่าดีอย่างไรก็ตามในแง่ของเทคนิคบาสต้องยอมรับมันแล้วแหละว่า เรนจ์เสียงของบาสเนี่ยมันมีช่องที่จำกัดอยู่ถ้าเทียบกับรุ่นพี่ ภาษาการคุมร้องเขาเรียกว่าตายสูง เพราะฉะนั้นการเลือกเพลงการเลือกคีย์มีความจำเป็นกับบาสมากนะครับเพลงนี้ก็มีอาการตายสูงครับเราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ และตอนนี้ถึงเวลาที่กรรมการต้องตัดสินใจครับ วันนี้แชมป์หกสมัยของเราฮะนำเรื่องราวและบทเพลง มาตั้งรับผู้ท้าดวลของเขาฮะ น้องเอิญจากอุบลราชธานี ดูซิว่าวันนี้อย่างไหนจะถูกใจกรรมการ สองคะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกขอดูจากพี่พีครับ มาดูซิว่า วันนี้ผลงานของใคร จะพา ตัวเองออกนำไปก่อนฮะ และพี่พีเสด็จ มอบคะแนน ให้ผู้ออกนำไปก่อนได้แก่ บาสครับผม แชมป์ออกนำคะแนนต่อไปจากครูสลาครับ ถ้าเป็นชื่อของบาสแล้วก็เขาคือแชมป์สมัยที่เจ็ดทันทีฮะวันนี้เดินหน้าสะสมเงินทุน สร้างสนามฟุตบอลต่อไปแต่ถ้าเป็นชื่อของเอิญแล้วก็เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งฮะ ต้องดูคะแนนสุดท้ายจากพี่ชมพู่ และครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนนให้แก่ บาสครับผมแชมป์เจ็ดสมัยจ้า
ครับ
ดูแลจากพี่ชมพู่ค่ะบาสครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับครูครับแมตช์นี้
วันนี้น้องเอิญแม้จะไม่สมหวังแต่เราเห็นความเก่งนะลูกเห็นความเก่งเห็นความใช่ในตัวเอิญมีครบทุกอย่างมาก ครูอยากให้หนูเอาเวทีตรงนี้ รวมไปถึงความความไม่สมหวังในวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ เป็น portfolio ให้กับหัวใจตัวเองลูกหวังว่าหนูจะได้เรียนต่อในสถาบันที่หนูอยากเรียนและและสมหวังในสิ่งที่หนูหวังทุกอย่างเอาใจช่วยครับ
ขอบคุณครับเธอเธอฉันถามเธอหน่อยสิสมมุติถ้าเกิดมีรูปแบบเธอมาออกดวลเพลงชิงทุนเนี่ยพอร์ตเธอจะสวยขึ้นไหม
ขอบคุณค่ะ สวยขึ้นค่ะ
จัดไปกรรมการเชิญครับเรียนเชิญกรรมการด้วยดีกว่าเออ มามองกล้อง
น้องเอิญเข้าหาพี่แฟรงค์นิดนึงลูกปึ๊บ
มา
พร้อมหนึ่งสองสาม
เย้อ่าพอร์ตจะได้สวยๆจ้า
สู้ๆนะลูก
ฉันได้อยู่ในพอร์ตเธอแล้วโอ้ยร้องไห้เลยเหรอ ร้องไห้เลย เป็นไรเป็นไรร้องไห้เพราะอะไร
ทำไมอะลูก
ดีใจค่ะ
น่าดีใจเหมือนกันได้อยู่ในพอร์ตหนูโอเคไหมโอเค
พี่แฟรงค์ครับ
เขาบอกทีมงานเลยเลยอะไรครับ
เดี๋ยว ผมจะหมุนวันนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ผมว่าจะให้ ทุนการศึกษาน้อง ห้าพัน บาทจะได้เท่าไหร่ก็
อ่า
ห้าพัน
เอ๊
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงรู้เจอแต่คนใจดีวันนี้
ถือว่าเป็นกำลังใจให้น้องในการเรียนครับ
เออดีไหมดีไหมมีความสุขไหม
ดีค่ะ มีความสุข
สู้ๆนะวัยรุ่นจ๋าวันนี้โรแลนด์เนเจอร์โค้ดมอบเงินทุนกำลังใจให้ สามพัน บาท เย้มีอะไรอยากบอกพี่กันไหม
ขอบคุณมากค่ะ
จ้าพักผ่อนกับทีมงานเลยพักผ่อนเลย
ครับผมสู้ๆครับ
ค่ะก็วันนี้รู้สึกตื้นตันใจมากๆเลยค่ะที่ได้เข้าร่วมมาแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุนค่ะแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มาร้องเพลงให้กับท่านคณะกรรมการฟังค่ะแล้วก็ขอขอบคุณโรแลนด์เนเจอร์โค้ดค่ะที่มอบเงินให้ สามพัน บาทหนูสัญญาว่าจะทำตามความฝันของหนูให้เต็มที่ค่ะ
และตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์เจ็ดสมัยกับวงล้อเงินทุน จาก ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น แชมป์เจ็ดสมัยไปเท่าไหร่ดี เอาไปเยอะๆไปเยอะๆความฝันของเด็กๆจะได้เป็นจริงฮะ โค้ชบาสผู้ให้คนนี้ ได้เท่าไหร่ไม่รู้วันนี้แบ่งน้องเอิญไปแล้ว ห้าพัน
จังหวะดีมาก
โอ้ย โอ้ยนึกว่าจะนึกว่าจะแฮตทริกซะแล้ว
ทำไมมัน
สะสมเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นบาท
เฉียด
ทุนเดิมมีอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทวันนี้รับทุนใหม่อีก หนึ่งหมื่น บาททำให้ตอนนี้มีเงินทุนสะสมจากเงินชัยโยอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทร้อนตังก็ยังชัยโย แม่ วันนี้ขอบคุณนะฮะเวียงนฤมลค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านนะฮะพี่พีเสด็จพี่ชมพู่ทัศตาและครูสลาคุณวุฒิครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามการเดินทางของแชมป์นักสู้ทุกคนบนเวทีนี้ได้ หก วันต่อสัปดาห์ครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา หกโมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด กับดวลเพลงชิงทุน
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ